ฉันเฝ้ามองจากพื้นดินในทุกคืนที่มองฟ้าเป็นแค่เงาที่ใกล้เธอแค่สายลมพัดผ่านไม้ไหวหัวใจมันรู้ดีว่าระยะนี้ไม่มีวันไกลแต่ใจมันยังไปไม่ยอมถอยไม่เคยว่าอยากจะบินไปหาจันทร์เหมือนนักบินอวกาศแม้รู้ว่ารักเรามันไม่มีวันเป็นเรื่องจริงแค่ได้คิดถึงเธอก็เหมือนมีลมหายใจทุกสิ่งแม้ไม่มีสิทธิ์จะยืนข้างๆก็อยากมีบ้างเดินผ่านข้างๆใจเธอเหมือนกระต่ายที่มองฉันทั้งที่ไม่มีวันแม้แต่จะเคียงข้างกันแต่ใจก็ยังฝันยังหวั่นไหวทุกคืนวันแค่ได้รักแค่ได้มองก็เพียงพอต่อหัวใจ โลกเราห่างกันไกลเธออยู่ฟ้าฉันอยู่ดินคำว่ารักไม่มีเสียงถ้าเธอไม่อิน จะกี่พันล้านไมล์ที่ใจต้องบินฉันก็ยังยิ้มให้เธอแม้ในฝันเธอไม่จริงเธอคือจันทร์จะดึงคืนที่โดนหักปีกรักมันลึกแต่ไม่มีสิทธิ์จะพูดสักคำมึงก็ตายที่วิ่งในทางลำพังเธอสว่างฉันก็เงาในความมืดดำแม้เธอไม่เคยมองมาแต่ฉันยังเชื่อในปาฏิหาริย์ที่ไม่มีวันเกิดอยู่ตรงนี้แม้มันจะเจ็บแต่ใจมันยังไม่เคยเปิดให้ใครอื่นเลยสักคนเดียว
แรงกระต่ายที่ไม้จันทร์ทั้งที่รู้ว่าไม่มีวันจะครอบครองทำได้เพียงแต่แงนมองไม่มีวันได้เป็นเจ้าของดวงจันทร์
ตุ๊กตาโงเงาทำได้เพียงแค่นั่งเศร้าในเงาของดวง
เหมือนกระต่ายที่มองจันทร์ทั้งที่ไม่มีวันแม้แต่จะเคียงข้างกันแต่ใจก็ยังฝันยังหวั่นไหวทุกคืนวันแค่ได้รักแค่ได้มองก็เพียงพอต่อหัวใจ เหมือนกระต่ายที่มองจันทร์ทั้งที่ไม่มีวันแม้แต่จะเคียงข้างกันแต่ใจก็ยังฝันยังหวั่นไหวทุกคืนวันแค่ได้รักแค่ได้มองก็เพียงพอต่อหัวใจ